สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้ นวล พารวยก็ยังอยู่วัดหน้าเพื่อนค่ะ ไป พระอาจารย์เพิ่นสิพาไปเบิง เลขอยู่อุทัยเทวีค่ะ อยู่อยู่ข้างโคกเด้อค่ะ เพิ่นว่าเลขงามงามว่าซั่นเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันค่ะ ไปเบิ่งเจ้าของโพ้นน้ำกันค่ะ เจ้าของโพ้นก็คือ อุทัยเทวีค่ะ
เป็นยังไง
นี่เด้อเบิ่งอุทัยเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นคืออยู่งามแท้น้อเพิ่นเป็นตาให้โชคให้ลาภ
อันนี้อีหยังก็ก็เอิ้น
ผมจะขอตัวดีน้ำ
จำศีลเด้อครับ
เจ้าพ่อข้างคก เพิ่นจำศีลอยู่ ที่โพ้นนี่ล่ะเพิ่นเป็นเจ้าพ่อโพ้นนี่ล่ะ
เจ้าพ่อโพนนะสั่น
เออเพิ่นอยู่นี่มา หลายพันปีแล้ว
บุย
โบ้ยเพิ่นสั่งเงินหอเพิ่นบ่แม่นธรรมดา
ป้า
เอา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 
หลุมบางไง
โอ้เหลียงไอไฮเลย
เออเลี้ยงอาหารเพิ่นจำศีลได้โดน้
โอ
โอ
บาทนี่เลยตัว้
แม่นเด้อเอาเอาเพิ่นให้ตัวดี
ฮะ
มีไป
ว่า
โอ้ย
เพิ่นให้ตัวดีน้ำบาทนี่
นี่เลยตัวบาท
ดูแลอาจารย์มัน
โอ
อ้อกไม่ออกมาเบิ่งพี่ก่อนออกมาเบิ่งข้างนอก
เอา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 
เดี๋ยวพี่ค่ะ
อืม
ไปไปเอาขยับออกจาก
มาเลยเนี่ยนะอันนั้นจุดนี้ละ
เดี๋ยวเพิ่นสินั่นเด้อ
เออออกจากสถาน
มันอยู่โฮมๆ
นะยับมา
ที่เพิ่นไปจักน้อยเอาเอา
พี่ค่ะ
เอาเบิงเบิง
ป้าตัวใหญ่เหลืองเนาะเพิ่นจำศีลอยู่โดนดินี่เนาะ
เบิ่งคักๆเด้อ เอาเอา พระจำศีลอยู่โดน
เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่
เอากล้องมาใช้ใกล้ๆให้เห็น
ขอจงให้เจ้าพ่อข้างคกนี่ปล่อยออกมาเด้องวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม
ขยาย
สองห้าหกสี่ ว่างวดประจำวันที่สิบหกนี่เลขบนสามตัวเลขล่างสองตัวมันสิแม่นตัวใด
หืม
ให้เจ้าพ่อข้างคกจงเผยออกมาเปิดออกมาให้ลูกหลานเห็นได้นะบัดนี้สาธุ
นั่นเด้ เอา
สาธ
ตัวใดเนาะ
ุ
สาธุสาธุอาเผยออกมาอย่างชัดเจนเด้อ
นั่นน่ะ ไม่ต้องเบิ่งเด้อเบิ่งเอาเด้อ เอาสี่สองตัวนั้น
สี่สองบ่าเบิ้งคัก
อีสองมันก็เป็นจังซั่นบาด
ตรงๆเลยสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
แมน
ๆฮะ
อืม
สี่สองตรงๆเลยชัด
สี่สองเจ็ด
ชัดมากสี่สอง
โอ้สัตว์อีหลีเด้อ
สี่สองเด้อ
ว่า
โอ้เดี๋ยวเบิ่งพี่ยังเห็นอยู่นี่เดี๋ยวนี้
พระอาจารย์ว่าสี่สองเจ็ด
หนึ่งสี่สองหรือเจ็ดสี่สอง
เห็นสัตว์อีหลีนี่เดี๋ยวนี้
เด้
กัดซัดอยู่
เอาเอา
ชัด
ในนี่
เอาเอาเอา
แล้วเนาะชัด
เนาะค่ะ
ชัดๆเลยเด้อเพิ่
แล้วแล้ว
เอาเอาเบิ่งเอา
นปล่อยให้แล้วเด้อ
ชัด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 
เออมาขอจากเพิ่นเพิ่นก็ปล่อย
เออ มึงมึงเห็น
เออโอ้นี่นี่
ให้แล้วเอาเบิ่งเอาคักๆ
นี่นี่ตีเลขเจ็ดอยู่ท้ายนี่ตี เจ็ดสี่สองนี่เนาะ
ของเจ้าคือว่าขยายเจ้าคือว่าขยาย
เอาเบิ่ง
นี่เด้
นะสู้
เบิ่งเบิ่ง
นี่เด้เบิ่งของผมอยู่ตรงนั้นเด้นี่เด้
เออนั่นนะโอ้ยเฮ็ดเป็นนะเว้ย งามงามงาม
เจ็ดสี่สองเอ้าอีเลีย
เอาเอาชัดๆเลยเด้อ
น่า
ฮะ
งามถึงว่า
เอาปล่อยให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆเจนเจนเด้
งามงามงาม แต่มันเป็นเป็นสี่สองเราเจ็ดอยู่อันใต้เนาะ
ออย่าปิดอย่าบังอย่าอำอึ้งหนึ่งสองเด้อปูเด้อ
ที่สองเราเจ็ดจุดใต้
เจ้าปู่เจ้าพ่อเจ้า
ห้าสอง
โอ้เอาเอา
พุ่ม
หกสองสี่
เอาเอา
อยู่วัดของเฮานี่เพิ่นเคยให้เลขเด็ดๆมาแล้ว
สอง
สิบบันซาหาบันลือก็นับถือว่าเจ้าพ่อเจ้าพุ่มผู้ศักดิ์สิทธิ์
โอ้สี่สองนี่ชัด
สัตว์คัก
ขอจงให้นำเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่
ก็ก็ก็ผมอยาก อยากให้ผ้าเบิ่งที่มันหันหน้าไปทางตะเวนออกพอดี
ให้เผยเลขบนสามตัว เลขล่างสองตัวสิแม่นตัวใดนั่นเผยออกมาให้ลูกหลานเห็นอย่างชัดเจนเด้อเจ้าพ่อเด้อ
เบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
เจ้าพ่อพญาข้างคก
เอฟซีเห็นเป็นตัวไหนครับเบิ่งเอาด้วยครับเด้อ
เห็นเห็นเบิ้งคักๆ
อันนี้ก็เห็นฟ้องต้องกันแล้วครับ
เอาพี่น้องอยู่ทั้งบ้านกับเมืองน้ำกันเด้อครับ ที่
เอา
เจ็ด
เห็น
สิ
สี่สอง
เอาแม่คือ
ตอนนี้
แล้วไป
อยู่ไก่แม่คือบ่ซุ่มเขาเนี่ย
แอดเห็นสี่สองแล้วครับ ตอน
เจ้าพ่อ
แมน
นี้ครับ
เจ้าพุ่มคนนี้หูแก้วตาทิพย์หู
เออซุ่มสิเห็นคักนี่แม่
สี่
เห็นสี่
แก้วตา
สอง
สองเห็นเจ็ด
ใส
เห็นเสียงตัวล่างเนาะ
ซองไปเห็นไก่ซองไปเห็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหก
ของแม่อยู่ข้างตัวแม่ไปตั้งตรงๆก็เพียง
มันบ่มีหม่องไป
สิงหาคมสองห้าหกสี่
พอแกนพอแกนหันมาทีนะ
ว่ามันสิแม่นตัวใดนั่นเอามาเปิดเผยให้ลูกหลานเห็น
เออ
จงเปิดทางให้ลูกให้หลานเห็นได้อย่างชัดเจนอย่าปิดอย่าบังลูกหลานอย่า
ฮ่า
โอ้สิเถือก
เบิ่งหนึ่งสองเด้
สิเถือกอีหลีได้
อ
ยับเข้ามาพี่
นี่
คันปิดบังลูกหลานลูกหลานตีบ่เป็นเด้อเอาชัดๆเจนๆเลยให้เห็น
ยับเข้ามาพี่ยับเข้ามาใกล้กล้องทั้งพี่น้ำแน่
เอาเบิ่ง
ตัวแดงก็คือรถเด้อปู
ครับ
คักๆชัดๆเด้
เด้อเอาปล่อย
โอ้
อค่ะ
ให้ลูกให้หลานไป
ครับสี่สองนี่ชัดเจนครับ
เจ็ดอยู่ใต้
อ่ะ
เอาเอาเอา
เอาเบิ่งคัก
สี่สองเจ็ด
ๆ
เออ
ชัดๆ
เนาะ
โอ้ยชัดอีหลีดิพุ่นน่ะ
เออเจ้าพ่อเจ้าผู้เพิ่นมีใจกว้างขวาง
สี่สองเจ็ดอีอีเจ็ด
โอ้ยแหกเลขเจ็ดแห้งชัดบัดนี่
มีจิตเมตตาสงสารลูกหลาน
สี่สองเจ็ดเนาะ
เจ็ด
เอาเอาเอา
โอ้คือหอดพอเฮฮาเด้
เอาให้เห็นเป็นตัวเดียวกันเด้
อีอีเจ็ดอี
บาดนี้พาไปท่วม
อเจ้าพ่อเอ
อีเจ็ดมันอยู่ใต้ไหมเ
้ย
อืม
จ็ดสองเราสี่สองนี่ไหม
เจ้าพ่อ
เออนั่น
เลขไหม
เจ้าผู้เอ้ย
นั่นนั่น
เนาะ
เห็นเป็นตัวเดียวกันเบิดทุกคู่ทุก
นั่นนั่น
ก็เอา
คนเด้ออย่า
ครับ
ก็เอา
ให้เห็นเป็น
ครับ
สามตัวนี่ละ
หลายตัวเด้ อถ้าเป็นหลายตัวนี่ลูกหลานทุกข์ยากลูกหลานบ่มีเงินสิซื้อได้หลายตัวหลายเอาเห็นเป็นตัวเดียวกันเลย
ให้ขอสี่แล้วนี่เจ็ด
ครับนั่นละแมน
นี่
เจ็ด
นั่นละแมน
สี่
ครับ
เอา
นี่สอง
สองโอ้ยตรงกัน
โอ
เอา
เป๊ะเลย
้
ครับแมน
เจ็ดตัวใหญ่
ตรงกันตรงกัน
เจ็ดตัวใหญ่เพ้อ
บ้า
เจ็ดแห่งใหญ่ครับ
เวอร์
โอ
โอ้ยเลย้
เอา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 
เอาอีหลีแหละเจ็ดสองเนาะ
เอาเจ็ดเพ้อเวอร์
ซี่ซี่
โอ้แต่ว่าจะตรงกับเจ็ดสองเลย
พระอาจารย์ซี่ไม้ได้บ่ค่ะ
เอาขึ้นมาสั่น
มันเหลียวบ่เห็นค่ะ เบิ่งเพิ่นเบิ่งบ่ทันค่ะ
เออเบิ่งบ่ทันเออเอา
เดี๋ยวเด้อค่ะ
เออซี่นิ่งๆไว้ก็ได้อาจารย์ให้พี่น้อง
โอ้นั่นจานเจ็ด
เจ็ด
เอฟ ซีเห็นเมือง
อาจารย์เจ
เจ็ด
เจ็ด
็ดแมนสี่
สี
่
สอง
สองน่า
เออเอา
เห็นชัด
โอ้แมน
เบิ่งอย่างชัดๆเลย
ไปเนาะค่ะบัดนี้
อีหลีเลย
เด้อ
อ่าชัดคักว่าบัด
เอาชัดไปค่ะชัดไป
แห่งชัดเจ็ดสองเลยเด้อ
แต่ว่าเลขเจ็ดตัวใหญ่ค่ะค่ะ
ไปสัตว์ไป
เลขเจ็ด
เจ็ดสองแห่งชัด
ค่ะ
เจ็ดนี่ชัดครับ
ตัวนี้
เออเพิ่นให้สัตว์คักแล้วเด้อ
เจ็ด
เจ็ดสองสี่สอง
เพิ่นให้คักแล้ว
แต่ว่า
นะเอา
เอา
แต่ว่าโปรแกรมยับไปใส่กล่องไม่นวดจังหน่อยนะของเพิ่นอยากอยู่ทาง
เอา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 
อืม
ข้างย่าง
เอา
เจ็ดสี่สองเจ็ดสี่สอง
ยับเข้ามาแม่โปรแกรม
เอา
เอา
ครับครับ
เจ็ดชัด
เอาเอาเอา
ครับเอา
เจ็ดชัดค่ะ
เออนั่น
เอาให้เห็นชัดๆน้ำกัน
เอาเอา
ไม่นวดมัน
เลย
อย่า
ถอยออก
เอาครับลองเบิ่งลองเบิ่งนี่เบิ่ง
นิ่งๆเด้อค่ะนิ่งๆจับนิ่งๆค่ะ
โอ้ยแห่งคักนี่ก็ได้
เอาเบิ้งเอาบะนี่เอาชัดปัญญาเจ็ด
โอ้โพ่นเนาะ
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมครับ
เจ็ดสี่สองครับโอ
บูเลขเจ็ดนี่
้
เจ็ด
ชัด
ยชัด
สี่สอง
เจ็ด
ดีครับ
ใหญ่
ชัดเจ็ด
ค่ะ
ชัดเจน
ชัด
ตัวใหญ่
เนาะ
หาไปหามาไปหาเลย
เจ็ดนี่ปานเขียนไว้พี่น้อง
ผมว่าเอา
ค่ะ
บ้าโอ้โห
ใส่หลาย
ตัวใหญ่ค่ะงามพร้อมเนาะค่ะ
ครับครับ
งามงามเจ็ดปานเขียนไว้เลยแต่สี่นี่ก็ยังบ่ชัดปานไหนแต่ก็โอเคครับ
ค่ะ
เออเอา
พอแกนหูว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
สอง
อ่าคันคันให้ผมทะ ต้องเป็นตัวแม่ล่ะตัวแยงสิครับมันจะ
เจ้
อืม
เป็นตัวแม่
ครับ
เป็นอุทัยเทวีตัวนี้
ครับ ครับโอ
ตั้วแม่จะตัวเถิกจะบ่ใหญ่
แมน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 
อืมเลขเจ็ด
ปานนี้
โอ
นี่มัน
มันเป็น
เลข้
คือชัดดี
ตัวแม่
เจ็ดใหญ่งาม
พอเนาะ
ครับ
ชัดนะ
ชัด
อืม
ว่าแมนเป็นสีไข่บ่เนาะนี่นี่จะน้อยเนาะ
เออ
เวลาเพิ่นจะมาให้โชค
แม่น เพิ่น
เพิ่
ให้โชคเด้อนี่
จะให้โชคก่อนเพิ่นสิไข่นั่นละ
นสิให้โชคให้ลาภ
ครับ
ค่ะ
ฝนมานี่มีน้ำมานี่เพิ่นก็จะออกไข่ถ้ามันได้ออกไข่นี่เพิ่นปล่อย
ไว้
เอาเหลียว
บึ้งออกไปอย่างชัดเจนแล้ว
เมื่อ
เบิ่งตัวนี้เอาเอาอยู่นิ่งๆแน่จ้า
เออเลขสามตัวอย่างชัดเจนบ่มีปิดมีบังเลย
อยู่นิ่งๆแน่จ้า
แน่ได้เก็บตัวใหญ่ขนาดเด้อท่านผู้ชม
ฮะ
เราเมื่อยแล้ว
โอ้ยโอ้ยนิ่งนิ่งแน่จ้า
เออเราเมื่อยเราดิ้นแล้ว
โอ้รอเลย
เด่นละเด่นละ
หาดินี่
จักหน่อยเด้ อรออีกจักหน่อยเอาเดี๋ยว
เออเอาเอาเอาเราดิ้น
โอ้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะออกแล้วเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาดินี่
เพิ่นสิบ่ปล่อย
เดี๋ยว
อ่ะปล่อย
ยางออก
กันเด้อ
เพิ่นรอด
มาบ่
เดี๋ยวกันเด้อ
ค่ะปล่อยเพิ่นรอด
อ่าอ่าโอเคเอาปล่อยรถ
เดี๋ยวกันเด้อยพอเด้อ
ปล่อยเพิ่นรอด
เดี๋ยวบัดนี้
เดี๋ยว
ค่ะ
เข้ามาคุยกันก็ได้บัด
กันเด้อพอเด้อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานเบิ่งอีกจักยกกันเอา
ครับ
เอาเอาอีกยก
เอา
เอาเอา
หนึ่งบุ้ยบัดนี้
อีกยกหนึ่ง
ยกหนึ่ง
ยัง
เด้
บาทนี่
ชัดครับบัด
อเห็นชัดบ่
โอ้
เป็นจังได
โอ
นี่บัดเพิ่น
เจ็ดก็งาม
้
สิให้ครับ
ท่านผู้ชม
ป้าโทป้า
เจ็ดงามคัก
เจ็ด
โทป้าโทเพิ่นพร้อมที่จะให้แล้ว
ครับครับครับ
เจ็ดสองสี่สอง
นี่แม่แล้ว
เออ
เลขสามโตเลย
นี่แม่มันเป็นคือจังเลขหานี่ดินี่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 
เอ
โอ้
นี่
อเอา
ครับ
เออแล้วแต่พี่
เอาเอา
อันไหนแล้วแต่พี่น้อง
น้องเพิ่นสิเบิ่ง
อ่า
สอง
เอาเด้อ
ที่ตี
นี่ชัด
พี่น้อง
เอา
บ่สองชัด
เอฟซีทั้งบ้านเบิ่ง
นี่
บ่
เอานะครับเบิ่งให้ชัดๆครับเบิ่ง
อ๋อตัวใต้
ชัดเจนนะครับเด
เออเบิ่งชัดๆเด้อ
สองแม่
้อ
แม่น
เออ
คือบ่
แต่ว่ามันเด่นๆกับเจ็ดนี่ละ
เจ็ดนี่เด่น
เออเอา
นั่นเบิ่งคักๆ
ที่สุดครับ
เจ็ดสี่
เอาเจ็ดเด่น
แต่
สองว่า
ปานเขียนไว้ครับ
เลขเจ็ดนี่มันจังไดก็
สอง
เจ็ด
ตัวใหญ่พร้อมชัดพร้อม
ยังไงกัน
เออ
แต่ว่ามันโดนเนี่ยเราดินไปดินมามันจะ
เจ็ด
เออเรา
ไปเนี่ย
เออ
ดินเรา
อืม
ครับ
ดินดู
ครับครับ
ก็คือเก่า
แล้วก็เออเราให้คักแล้วเด้อเราให้คัก
เล่าเมื่อยแล้ว
โอ้หาย
แล้ว
ค่ะ
คักแล้วหายคักแล้ว
ค่ะ
เล่า
ครับ
เอา
หายคักแล้ว
สรุปก็คือเจ็ดสี่สองแล้วค่ะที่เห็นกัน
เจ็ดสี่สอง
ครับครับ
แต่ว่า
ครับอาจารย์เรา
ครับครับ
เจ็ดสี่
ก็เห็น
เออเอา
สองนะ
เจ็ดสี่
เอา
เอา
สองครับ
เอาเห็นนับกันตัวเดียวกัน
ค่ะเอาให้เพิ่น
เอาไว้หมองเก่าวะ
เลยเนาะ เอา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 นิมนต์
ครับครับเอาโอ้
เอา
เจ็ดสี่สอง
นิมนต์
ครับเจ็ด
เอา
ควรเพิ่นหลาย
สี่สองครับ
เอาเอา
บาทตัวนี้
อ่าเจ็ด
เอา
ครับ
สี่สองว่าสั่น
พอแล้วเนาะพอไป
ค่ะพอแล้วค่ะ
อันนี้เอาเอาตามพระอาจารย์นะครับเอาขอบ
พอแล้วค่ะ
ไปจำศีลมาเนี่ย
คร
เอา
ค่ะ
ับ
เอาขึ้นเอาขึ้นมองเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ครับครับเอาเอาบัตรขอ
ค่ะเอาเพิ่น
เดี๋ยว
นิมนต์ขึ้น
ไปไว้
สิได้ทัก
นี่แหละครับ
ปล่อยเขาเป็นงวดแรก
จอมปลวกมองนี่แหละครับ
เอาเลย
ผมก็บ่เคยเห็นเลขชัดปานนี้เลขข้างโคกน่ะ
พร้อมที่จะจะสั่งตัวลูกตัวหลาน
อีหลี ปกติแล้วทาแป้งจนวินเด้ปกติน่ะจักทาหน้าทาหลังจักทาใส่แล้วตอนนี้
อืม อันนี้บ่ได้ท่ายากเพิ่นให้เลย
ทาสันหลังว่าบ่เห็นน่ะอันนี้มันไห้เลยครับท่านผู้ชมครับโอ้ เห็นสี่เจ็ดสองแล้วครับสี่สองเจ็ดแปลงสั่นละเด้อครับเด้อ
เอาจับเอาอยู่ในหันละ
ท่านผู้ชมก็ดูเอาเด้อ ครับตับตับเอาเด้อ
อื มนะ
ท่านผู้ชม อันนี้ก็ขึ้นมอง
นี่เด้อค่ะเลข อุทัยเทวี อยู่ที่วัดหน้าเพิ่นค่ะ ทุกคนเห็นเป็นสี่สองเจ็ดค่ะ สี่สองเจ็ดเนาะ แต่แอดเห็นเจ็ดหาอยู่ข้างล่างค่ะ เลขเจ็ดตัวใหญ่ใหญ่แต่เลขหาตัวน้อยค่ะพี่น้อง แอดเห็นเป็น ตัวเจ็ดหาค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดน้อ ตีเอาเด้อค่ะอยู่ทอง อุทัยเทวีเนาะค่ะ เห็นชัดเลยค่ะพี่น้อง แอดเห็นเป็นเจ็ดห้า เพิ่นว่าสี่สองเจ็ดแอดก็บ่เห็นน้ำโม แต่แอดสิมาเห็นตัวเจ็ดห้าค่ะเจ็ดห้า ค่ะตัวเลขทั้งหมดนี่ ก็น่าลงทุนค่ะพี่น้องน่าลงทุน แอดเห็นอยู่ผู้เดียวเจ็ดห้าค่ะ ห้าตัวน้อยแต่ก็งามค่ะงามออกมาสวยเลยเลขห้า เอากันมากกันชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง รีบลงทุนไว้ก้อนเต็มก้อนอันค่ะ เพราะว่าเลขเจ็ดห้านี่แอดมักหลายแล้วมาเบิงอยู่ทองอุทัยเทวี ก็มาเห็นอีกค่ะ เอาโชคโชคมันมัน ร่ำรวยในงวดวันที่สิบหกนี้เด้อค่ะ ค่ะขันมากขันชอบก็จังค่อย ลงทุนกันบ่มักบ่ชอบก็ เลี่ยนผ่านเด้อค่ะ ทางช่องก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มันก็มีสิทธิ์ถือมีสิทธิ์หลุดได้เนาะค่ะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่า คันบ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อ เพื่อทางช่องสิได้หา คลิปดีๆใหม่ๆมาฝาก ท่านผู้ชมในคลิปต่อไปค่ะ